นนก็ดีขนาด
ถนนท่าสีใหม่ในบ่อทองเนี่ย
ลาด เออ เออลาดยางแล้วก็ทาสีพร้อม
อ่า ราดยางอย่างดีนะฮะถนนเส้นนี้ทางด่วนมอเตอร์เวย์นะฮะเป็นทางด่วนระหว่างเมือง
อ่า
กาญจนาหมายเลขเก้าทางด้านทิศตะวันออกของกรุงเทพมหานคร
อ่า
เชื่อมต่อไปป้ายชัดเจนบ่อทอง นี่คือป้ายนะมีมูลค่านี่
เออชัดเจนชัดแจ๋วเลย
แค่ป้ายก็กินขาดแล้วพี่น้องเอ้ยจะเอาเอียงมาสู่กับประเทศไท
แม่น บ่ต้องเอาอหย่างเอาแค่ป้ายก็
ย
กินขาดแล้ว
เขมรบอยบอกว่า ประเทศเขมรจะแซงหน้าไทยภายในสิบปีว่าซั่นโอ้โห
ภายในสิบปีบ่
เอายังมาแซงได้นะ
ว่าฮอดสิบปีประเทศไทยอันไปฮอดไสต่อไสแล้ว
เอายังมาแซงก่อน
เออ
นะ เอายังมาแซงก่อน
เอาหยังมาแซง
นะฮะเรื่องความมีระเบียบประเทศไทยก็ที่ว่าล้ำหน้าและก็แซง
ล้ำหน้าความสะอาด
หลายๆประเทศนะ
แมน
ถ้าอยากแซงไทยนะ ต้องย้อนไปอีกสามสิบปีเด้
แมน
เพราะก่อนที่ประเทศไทยจะปลูกฝังนะฮะในเรื่องเล่าของความ เสียสละนะความรับผิดชอบนะฮะระเบียบของคนไทย
อ่า
ย้อนไปสามสิบปีแล้วบ่ทองบ้านเมืองสะอาดควรจะเฮ็ดได้นะบ่ทองนะ
แมนแมนแมน
ถ้าอยากแซงหน้าไทยนะแซงตัวนี้ให้ได้ก่อน
แมน
นะฮะบ่ทองเบื้องนี้ด้านหน้าจะเป็นรถไฟฟ้านะฮะ
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าสายสีชมพู
สายสีชมพูอีกแล้ว
อ่ารามอินทราที่บ่าวทองนี้
โอ
ตรงนี้เป็นรามอินท้ราเนี่ย
แต่ว่าเสียดายบ่เห็นรถไฟอันมาเนาะ
เสียดายยังโอ้เดี๋ยวกลับมาไอ้เดินหาเบิ้งเนี่ย
เพราะว่าเฮามาช่วงบ่ทันช่วงที่มันมา
เดี๋ยวก็เล่นมานี่จะฟ้าวเห็นบ่เห็น้บ่
โอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะช่วงนี้จะเป็นช่วงอ่าแฟชั่นไอแลนด์นะ
เวอร์ชันไอแลนด์
อ่า
โอ้
นี่คือทางรถไฟนะตั้งที่เฮามานี่มีสามเส้นเลยได้
เออ
ทางรถทางยกระดับเนี่ยทางยกระดับทางรถไฟเนี่ย
สามเซน
สามเส้นเลยได้
เออ
โอ้โห
เหมือนเดิมคือเก่า
งามอีกแล้วงามอีกแล้วงามถนนหนทางของประเทศไทยนะฮะท่านผู้ชมครับ
อ่า เห็นแล้วก็สะออนอยากได้อีหลีเด้
อยากได้อีหลีอยากได้ออลอนะฮะท่านผู้ชมเอ๋ยนะนี่คือความตื่นเต้นนะฮะระหว่างการเดินทางนะฮะ
แม่น แม่น
ท่านใดที่ชอบการเดินทางเด้อพี่น้องเด้อนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บาวบอกกับบาวทองพากันเดินทางออกจากกรุงเทพเมืองไทยนะฮะ
อ่า
จะออกสู่ต่างจังหวัดนะฮะไปทางอีสานใต้ก่อนมื้อนี้ครับพี่น้องครับจะจากอีสานใต้แล้วเราจะไปทางภาคตะวันออกเฉียงเฉียงเหนือของประเทศไทยนะ
อ๋อ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะฮะคือหนองคายนะฮะนี่คือจุดตัดนะจะไปเชื่อมต่อกับทางด่วนนะไปทางพระรามเก้าเอกมัยดาวคะนองแจ้งวัฒนะผลได้บ่าวทอง
อ่า โอ
ไปทางพีได้นะเห็นบ่
้ อู้ไปทางใดก็ได้ไปทางใดก็ทะลุเนาะประเทศไทยเมืองไทย
อืม ไปทางไหนก็ทะลุกันได้เบิ
เออ ถนนหนทางนี่โอ
ดนะฮะประเทศไทยถนนนะบ่าวทอง้
ย
ญาติกันว่าอีกแล้วทองจะบอกก่อน
ไปทางใดก็ได้
อืม
ข่อยงึดหลาย
เงินอีกแล้ว
งึดถึงการก่อสร้างถนนหนทางไปทางใดก็ทะลุกัน
เงินอีกแล้ว
เอาก็งึดอีหลีตัว
เอาเอาเอาจังสีไอ้เงินเงินนี่เนาะกับอีสานนี่อันเดียวกันบ่
โว้ยมัน
อืม
งึดนี่ก็คือว่างึดเด้เฮ็ดได้จั่งใด
อ่าเขาเก่งเนาะ
คันว่าอิจฉาก็โอ้ยข้อยอยากได้เด้สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิจั่งสิได้คือของเพิ่น
จังซี่ได้อ้าย
อา
งึดนี่ว่าเขาเฮ็ดได้จังไดนี่มันเป็นการสบประมาทเขาเด้
แม่นบ่
บางคนว่าเพราะว่ามันตีความหมายแบบนั้น
อ๋อ
ในส่วนความหมายของเราคิดว่าเอ้ยสุดยอดขนาดนี้คนไทยเก่ง
เก่ง
คนไทยเฮ็ดได้จังไดคือเขาเก่งอะนะเพราะว่ามันเหนือมันเหนือมันเหนือความสามารถเฮาเฮาก็เลยว่างึดคนไทยเฮ็ดได้จังไดเขาเก่งจังซี่นะพี่น้องครับประมาณนั้นเด้
เออเฮ็ดได้จั่งใด แม่น อา แม่น
สิสื่อสารประมาณนั้นเด้บ่าวทอง
อา
เพราะว่ามีคลิปวิดีโอนึงที่บ่าวบ่บอกจังซี่และมีคนไทยเพิ่นมาว่าเอ้าเจ้าคือดูถูกคนไทยแท้ว่าซั่น้
โอ
อ่ะฟัง
เอาว่าจั่งซี้ก็
อ่ะ
กลายกลายเป็นว่าดูถูกบ่
แม่นี่แบบคนมาคอมเมนต์เพิ่นว่าเอ้าเจ้าคิดว่าคนไทยเฮ็ดได้จังไดนี่คือว่าเจ้าไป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 ด้อยค่าเขาจังซี่นะอ้าย้
โอ้มัน โอ สำหรับสำหรับข้อยนี่ข้อยว่าเขาเก่งแนวแนวสิ่งที่เราเฮ็ดบ่ได้หั้นนะเขาเจ้าเฮ็ดได้หั้นนะก็มันน่ะ
ก็
คิด
สุดยอด
ความคิดความอ่าสร้างขึ้นมาหั้นนะ
อืมความสามารถความเก่งความจินตนาการการออกแบบไว้หลายอย่างเนาะอ้ายเนาะ
ความสามารถแม่น อาๆๆ
โอ้อันนี้นี่นี่นี่เสด็จในดวงใจนะฮะ
เออ
ขอน้อมเสด็จสู่สวรรคาลัยครับพี่น้องครับโอ้ข้างหน้าก็เป็นแยกจุดจัดนะฮะออกไปลำลูกกา
แม่นติ
แม่นอ้าย
ป๊าดโธ่
เอาสิเวลากันทางอ่าด้านเก็บเงินกันแล้วกันเนาะ
แม่น
จากจุดนี้มองเห็นไปไกลๆบ่าวทองเห็นอีหยังบ
อา
่
โอ้เห็นอ่าทางเด้ทางแบบตัวนี้เป็นอ่าถนนที่เขากลับเขาเจ้ากลับรถบ่
แม่นเป็นทางกลับรถนะฮะเป็นทางยกระดับนะฮะคนไทยจะเรียกว่าเกือกม้า
อา
นะบ่าวทองนะ
เนี่ยขนาดทางกลับรถนี่นะยังดูนะอลังการยังยกขึ้นระดับยกลอยฟ้าเลยเด้
จังไหน เอ้า เอาบ่ยกจังได๋ข้างล่างก็เป็นถนนอ้ายบ่ยกก็สิต่ำกันตลอดน่ะ
เออก็ยังว่าอยู่ปกติเขาสิทางกลับรถสิกลับอยู่ข้างล่างแต่ว่าอันนี้
โอ้แบบนั้น
มันกว้างมันใหญ่รถมันหลายเขาเจ้าก็เลยยกแม่นบ่
แบบนั้น
โอ
ห้วยเว้าแล้วบ่าวลาวนี่งึดถนนเมืองไทยตัวนี้
้ เอาก็งึดงึดอีหลีก็ยังว่าสิบ่ให้งึดจั่งใดนี่ขนาดทางใหญ่ทางกว้างททางอันนี้ก็ยังบ่พอกันใช้นะรถความมาหลาย
อื
ทางยิ่งหลายรถยิ่งหลาย
ม โอ้ว่าซั่น
แม่น
โอ้โหพี่น้องเอ้ยเห็นบ่บ่าวทองเห็นบ่
ออนซอน
ออนซ่อนหลายพี่น้องออนซ่อนหลายนี่แหละคือประเทศไทย
เออ ได้แต่ออนซอนนี่แหละจักสิเฮ็ดจั่งใด
ได้แต่ออนซอนบ่าวทองว่าและข้างหน้าของพวกเราเนี่ยจะเป็นนะฮะด่านเก็บเงินบ่าวทอง้
อืม โอ ด่านเก็บเงิน
ธัญบุรีสองอันนี้คือด่านธัญญะนะฮะเป็นที่รู้จักของใครๆหลายคนนะนี่ช่วงปีใหม่เทศกาลสำคัญสำคัญจะมีการวิ่งฟรี
ธัญบุรี โอ้ โอ้
และทาสีด้านล่างบ่าวทองเห็นบ่
สวยงาม
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะสวยงามตื่นใจอีกแล้ว
ป๊าด แต่ว่าทาสีบ่แม่นสิทาหม้องเดียวเดะหลายจุดหลายหม้องเขาเจ้าทา
จักง้องมองท่าสัน
เออ หลายเด้หลายหมองเด้
อ๋อ โอ้
ตามที่ผ่านมานี่แต่ละด่านนี่มีหมองทาสีสวยงาม
โอ้ว่าสั้น
เออ
ว่าสั้นว่าสั้นพี่น้องเอ้ยนะบ่าวทองแล้วก็ถือว่าเก็บภาพนะครับบรรยากาศของถนน
แม่น แม่นนี่หมองนี่ก็ทาอีก
ท่าอีกแล้ว
ทาอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
ท่านผู้ชมเอ้ยท่าตั้งแต่สีหน่อยเนาะ
สวยงามสวยงาม นี่หมองนี้แห่งมีสีเหลืองนำตัว
สีเหลืองนำ
สีเหลืองสีแดงสีขาวผสมผสาน
อืม
สวยงามมาก
นะ
ท่านผู้ชมโอ้ด่านรัฐบุรีบ่
ธัญบุรี
ธัญบุรีโอ
แม่
้
อันนี้คือด่านเก็บเงินนะท่านผู้ชมครับนะฮะบ้านเราก็จะมีด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางแต่นี่คือด่านเก็บเงินด่านเก็บเงินทางด่วนประเทศไทยกับพ่อเสียแล้วทางด่วนแบบนี้พี่น้องเอ๋ยนะอย่างดี
อ่า โอ้มัน เออมันสะดวกสบายขนาดนี้เนาะ
สะดวกสบายประหยัดเวลานะฮะ
เออ
ว้าว
ปาดโถ่
เบิ่งเอาตีเบิ่งเอาตีแบบนี้มีบ่พี่น้องเอ๋ยนะฮะสิ่งที่เราถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยเพื่อการเรียนรู้และเพื่อการรับชมนะเพราะว่ามี เอฟ ซี พี่น้องฟังล่าเฮาตอนที่บาวโบกลับบ้านไปนะเพิ่นบอกว่าให้บาวโบถ่ายคลิปวิดีโอทางถนนเมืองไทยมาให้เบิ่งแน่ว่าซั่นนะยังบ่เคยเห็นเนาะเอ้าด้วยความเต็มใจนะเพราะว่าบาวโบเดินทางไปไสมาไสก็ถือว่าเห็นแต่ถนนนะมือก่อนมือหน้านะหมู่บ้านนี่บ่าวทองไปฝั่งลาวมาบ่แม่นบ่าวทอง
บ่ได้ไปฝั่งลาวไป
เอาไปไสซั่น
ไปบ่ได้ขาม
ไปไสมาซั่น
ไปแค่บขส
บขสไส
นี่แหละอยู่ช่องเม็กกันแหละ
ช่องเม็ก
แม่น
ถนนเป็นยังไงถนน
โอ้ถนนอยู่ฝั่งไทยนี่ดี
อ้าว
แต่ว่าฝั่งลาวบ่ได้ข้ามไป
อาจจะถึงว่าไทยถนนมาเบิ่งแหน่สันฟังไทยดีก็ได้
เอา มันฝนมันตก
ฝนตก
เออฝนตกก็เลยบ่ได้ถ่ายฮอตคลิปบ่ได้ถ่ายฮอตถ่ายฮอตวิดีโอเมื่อวานนี่
โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย โอ้โห
ฝนตก
ฝนตกเนี่ยเอ้าเบิ่งถนนในเมืองไงแท้เอากันแล้วกันพี่น้องเอ้ยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
อ่า
สี่เลนเฉพาะฟังทีบาวโบแลนอยู่ตรงนี้บ่าวทองแต่เห็นบ่เลี้ยวขึ้นแวบขึ้นแวบขึ้นไปจะจะเห็นฝั่งหน้าเด้
แม่น อ่า
ถนนที่กว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องเอ้ยนะตั้งหลายกิโลเมตรที่บาวโบแลนมานี่นะตั้งแต่จุดแยกจุดตัดอยู่บางหน้าเนี่ย
แม่น
จากกาญจนาหมายเลขเก้าทางด้านทิศตะวันตกเชื่อมต่อกับกาญจนาหมายเลขเก้าทางด้านทิศตะวันออกมุ่งหน้าไปทางบางปะอินฝั่งนี้นะฮะบางหน่อยนะกมสามสิบห้านะฮะกมห้าสิบห้านะฮะถนนอ่าพหลโยธินหมายเลขหนึ่งเนาะพี่น้องเอ๋ยนะโอ้สุดยอดฝั่งนี้นะไปนครนายกหมายเลขสามศูนย์ห้านะฮะบางปะอินตรงไปนี่คือประเทศไทยด้านบนก็จะเป็นเครื่องบินโอ้โหคุณนะมาแล้วปัดโธ่
อิหยัง
ไปดอนเมืองเนี่ยย่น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 
นน นนเครื่องบิน
แม่นแล้วแม่นแล้ว
โอ้
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะฮะการเดินทางมันต้องมีจุดที่เราเห็นแหละเราจะสังเกตและเราดีใจเราภูมิใจเรามีความสุขในการเดินทางเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกทางภายภาคหน้าว่าจะเป็นจุดที่สุดอยู่หม่องไหนเนาะ
อ่า
นี่แหละนะนี่แหละนะพี่น้องเอ้ยนะถามว่าเป็นหยังเป็นหยังคืออยากเห็นถนนไทยแท้นะฮะ สังเกตเห็นได้ว่าย่ามฝนบ้านเฮาปีนี้นะฮะเด็กน้อยไปโรงเรียนนะฮะเสื้อสีขาวกลายเป็นสีเหลืองโอ้โหนี่แหละคือถนนนะฮะนี่คือความฝันนะฮะของคนบ้านเฮานะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะอย่ามองว่าเป็นเรื่องที่บ่ดีกันแล้วกันนะฮะเฮาเห็นนะฮะเฮาชื่นชมเฮาก็ต้องอ่าแบ่งปันให้หมู่เพื่อนได้เห็นนำท่านใดที่บ่มักก็ถือว่าเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะอย่ามองเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันนะฮะเพราะว่าบ่าวโบเองก็บ่ได้มีเจตนาที่จะไปคิดบ่ดีบ่ร้ายกับบ้านตัวเองเด้เพียงแต่ได้มาเห็นนะฮะได้มาเห็นได้มาสัมผัสก็เลยอยากเก็บภาพบันทึกไว้นะฮะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำนะฮะนี่แหละเพิ่นว่าถ่ายคลิปวิดีโอนะก็หาว่าอ่าประชดประชันเนี่ยถ้าไปถ่ายอยู่บ้านก็หาหาว่าประจานนะจักเสียแนวใดเนาะพี่น้องเนาะนะก็เบิ่งนำกันไปกันแล้วกันสิ่งที่อยากเห็นหนึ่งคือป้ายบอกทางของประเทศไทยชัดเจนและเห็นเด่นเป็นสง่าได้พี่น้องเอ้ยคุ้มค่าและมีมูลค่านะสำหรับป้ายซื่อๆนะฮะออกไปด้านหน้านะถนนหมายเลขสามสองหนึ่งสี่เนี่ยคลองหลวงเนี่ยไปสถานีขนส่งสินค้าโอ้พี่น้องคักบอคักบอป้ายบอกทางบางประอินเนี่ยสระบุรีตรงไปเนี่ยด้านซ้ายคลองหลวงเนี่ยหนองเสือสถานีขนส่งสินค้าชิดซ้ายพี่น้องเอ้ยนะนี่ชัดเจนเนี่ยป้ายบอกทางจะมีทุกๆห้าร้อยเมตรเนี่ยและหลักกิโลเมตรจะมีทุกๆ หนึ่งพัน เมตรพี่น้องเอ้ยนะตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่กิโลเมตรที่สิบหกบวกสามร้อยนะฮะของกาญจนาหมายเลขเก้าทางด้านทิศตะวันออกของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะฮะตรงไปพี่น้องเดี๋ยวพบกันตรงทางออกกันแล้วกันโอ้แล้วก็นี่แหละครับคือสิ่งที่บ่าวโบเองอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำแล้วก็คนทั้งบ้านได้เห็นนำนะคลิปวิดีโอนี้ถ่ายคนทั้งบ้านได้เห็นนำนะฮะแล้วก็มี เอฟ ซี คนไทยเพิ่นบอกว่าถ่ายคนบ้านเจ้าเบิ่งจังได้คือมีแต่คนไทยเบิ่งว่าซั่นนะฮะมีครับพี่น้องมีมีนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้คอมเมนต์นั่นเองนะฮะเพราะว่าเพิ่นก็ขอมาว่าอยากให้บ่าวโบถ่ายถนนประเทศไทยให้เบิ่งแหน่นะฮะมีหลายเส้นหลายสายคือจังเพิ่นว่าอีหลีบ่เนาะนี่คือจุดเชื่อมต่อพี่น้องทางบนเห็นบ่ครับลอยฟ้ามานะเชื่อมต่อมาจากมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เลยนะส่วนด้านขวามือนะด้านล่างนะเชื่อมต่อมาจากพหลโยธินนะที่มุ่งหน้ามาจากสระบุรีนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะนี่คือการเชื่อมต่อของถนนประเทศไทยนะฮะท่านผู้ชมครับคือการออกแบบของถนนประเทศไทยเพิ่นเจ็ดเพื่อนะฮะเพื่ออนาคตนะมีการเชื่อมต่อมีการขยับขยายนะฮะเพิ่นก็ถือได้ว่าอ่าจะเชื่อมต่อกันได้อย่างสะดวกสบายและตรงเป๊ะตรงเป๊ะนะฮะนี่คือถนนนะฮะถนนกาญจนาหมายเลขเก้าทางด้านทิศตะวันออกนะฮะทางซ้ายมือนะทางซ้ายมือไปเชื่อมต่อถนนพหลโยธินมุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพบางบัวทองบางปะอินอยุธยาพี่น้องเอ้ยนะตรงไปวังน้อยสระบุรีนะไปเชื่อมต่อถนนหมายอ่าหมายเลขสองนะออกไปทางอ่าฝั่งหนองคายนะฮะอุดรธานีนะฮะไปทางผลขอนแก่นพี่น้องเอ้ยนะเชื่อมต่อไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ยหนองคายเวียงจันทร์นั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะนี่คือจุดสิ้นสุดของถนนเส้นนี้นะฮะกาญจนาหมายเลขเก้าทางด้านทิศตะวันออกของกรุงเทพมหานครนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือความสุขของการรีวิวของการอ่าถ่ายภาพถนนหนทางออกสู่สายตาให้พี่น้องเบิ่งนะฮะพบพอกันอีกที่อยู่ที่ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเอ๋ยปางกูมื้อนี้จะพาบ่าวทองไปปางกูนะฮะจากปางกูจะพาบ่าวทองไปหนองคายนะฮะไป
อ่า
อ่าอุดรพี่น้องเอ๋ยนะจากอุดรจะพาบ่าวทองไปเขมราฐอุบลราชธานีและก็ยโสธรนั่นเองคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องครับสวัสดีครับบ่าวทองครับสำบายดี
สบายดีสวัสดีครับ
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อด้านหน้าจะเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์เด้อพี่น้องเด้อนะฮะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย